สวัสดีครับลุง Charoen9 Channel มาแล้วนะครับ มาเหมือนเคยครับ <laughs> วันนี้ก่อนชมคลิปถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามลุง Charoen9 Channel นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามลุง Charoen9 Channel นะครับวันนี้ ลุงก็เจริญก็จะมา แบ่งปันความรู้เรื่องประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับการขับรถบนถนนนี่นะครับ จะบอกทางสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับหรือว่าหลงเข้ามาแถวนี้นะครับ ก็จะได้รู้พอเป็นแนวๆ ถึงแม้จะมี GPS นะครับ เราก็รู้คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ครับในลุงเจริญก็อยู่ถนนกรุงเทพนนทบุรีนะครับ มาจากแยกวงสว่างนะครับ ตรงไปก็สุดถนนนี้ก็จะเป็นท่าน้ำนนท์นะครับ ซึ่งไปเชื่อมต่อกับถนนเขาเรียกถนนประชาราษฎร์เนาะประชาราษฎร์ครับ ก่อนที่จะถึงอันนี้ถนนกรุงเทพนนท์นะครับ ตอนนี้ก็มี ทางรถไฟฟ้าคร่อมนะครับ เขาเรียกทาง น่าจะทางสายสีม่วงนะครับตอนนี้ไปสุดที่บางใหญ่นะครับ ลุงเจริญก็อยู่แถวนี้มานานเนาะ อ๋อหลักเขตที่เห็นอยู่ที่วงแดงๆนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าหลักเขตกรุงเทพนนท์นะครับ เขตแดนกรุงเทพนนท์มาสุดตรงนี้นะครับ ลุงเจริญก็ไม่แน่ใจว่าถนนประชาราษฎร์จะมาสุดตรงนี้หรือเปล่าครับในถนนกรุงเทพนนท์นะครับ ต่อไปจะเป็นถนนประชาราษฎร์นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ๋อน่าจะใช่ละครับ เพราะข้ามสะพานนี่มันเป็นถนนประชาราษฎร์ซอย 1ซอย2นะครับ ถนนกรุงเทพนนท์ก็มาสุดตรงนี้นะครับนะ ข้ามไปเป็นถนนประชาราษฎร์เนี่ยข้ามสะพานนี้ก็เป็นเขตจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ นนทบุรีครับ อันนี้ก็ตรงไปเดี๋ยวก็จะเป็นแยกติวานนท์สมัยเขาเรียกว่าหัวถนนติวานนท์เนาะหัวถนนติวานนท์ มันจะมีอยู่สองที่ อยู่นู้นที่หนึ่งปทุมที่หนึ่งถนนติวานนท์ก็ไปสิ้นสุดที่ปทุมธานีนะครับ ตรงไอ้ไปสิ้นสุดตรงไอ้สะพานเขาเรียกว่าสะพานอะไรนะสะพานร้อยศพแถวนั้นนะแยกร้อยศพประมาณแถวนู้นนะครับ แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าสะพานอะไรเนาะลุงเจริญก็ เคยอ่านเหมือนกันแต่ลืม อันนี้ตรงไปเรื่อยๆครับอันนี้ถนนประชาราษฎร์นะครับ เราตรงมาจากถนนกรุงเทพนนท์ก็เข้ามานะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกเนี่ยเดี๋ยวนี้มีสถานีรถไฟฟ้าขึ้น ความเจริญก็เข้ามาสู่นะครับ ความเจริญก็เข้ามาสู่ ถึงแม้มันจะเจริญแบบชะลอตัวมันก็ ยังดีครับ มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนาะ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ที่มองเห็นตึกตรงนั้นตรงแยกกันนั้นพอดีแล้วครับแยกบิ๊กซีเดี๋ยวนี้เขาเรียกแยกบิ๊กซีนะครับ แต่ก่อนเขาเรียกว่าสามแยกติวานนท์หรือหัวถนนติวานนท์นะครับ ถ้ารถเมล์เขาเรียกว่าหัวถนนติวานนท์นะตามข้างรถเมล์นะที่ป้ายรถเมล์บอกนะครับ แต่นี้มีตึกใหญ่ๆขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นนะครับ เนาะ ที่มองเห็นข้างหน้านี่ก็คือ ไปอีกนิดเดียว เนี่ยใกล้ถึงแยกบิ๊กซีแล้วครับ อันนี้เขาเรียกถนนประชาราษฎร์ถ้าตรงไปสุดถนนนี้ก็จะเป็นท่าน้ำนนท์นะครับหอนาฬิกาพอดีเลยหอท่าน้ำนนท์ ตรงไป เผื่อใครจะได้รู้หลงมาแถวนี้จะได้รู้เป็นคร่าวๆครับถึงแม้จะมีอะไรนะ GPS นะครับ GPS ก็ยัง บางทีเราก็งงนะพี่จีเขาบอก <laughs> นะครับ ครับตรงนี้ก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็สุดปทุมนะครับไปเลี้ยวขวาไปก็เจอแยกแครายตรงไปก็ปากเกร็ดครับ ตรงไปอีกก็ปทุมธานีแยกสวนสมเด็จนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป สะพานพระราม5นะครับถ้าตรงไปสุดกับถนนกาญจนานะครับผ่านวงเวียนพระราม5เขาเรียกวงเวียนพระราม5นะครับ ถ้าเราไม่ขึ้นสะพานพระราม5เราชิดซ้ายก็เป็นถนนพิบูลสงคราม ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปท่าน้ำนนท์นะจังหวัดนนทบุรีนะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปสะพานพระราม7นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ลุงเจริญมาแบ่งปันนะบางคนนะเขามาก็ไม่ถูกนะครับมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยถ้าได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์จะเป็นประโยชน์สักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับอันนี้ลุงเจริญก็มีความ ภาคภูมิใจอยากจะแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ ครับต่อไปแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้เลี้ยวซ้ายไปเห็นตึกรายงานสองข้างแต่ก่อนมันเป็นที่โล่งๆเนาะเป็นสามแยกนะ ทีนี้ถนนตัดมาเลี้ยวซ้ายก็ ตรงไปอีกนิดก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขาเรียกสะพานพระราม5นะครับถ้าข้ามผ่านสะพานไปก็ตรงไปก็เป็นวงเวียนพระราม5ถ้าข้ามวงเวียนตรงไปก็เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับตลิ่งชันสุพรรณบุรีอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปสุพรรณบุรี ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป ปิ่นเกล้าถนนปิ่นเกล้าเพชรเกษมอะไรออกสมุทรสาครอะไรนู่นนะครับ อันนี้ครับเป็นคร่าวๆเนาะออกทางคร่าวๆกัน อันนี้ตรงไปลุงเจริญก็จะไม่ขึ้นนะครับลุงเจริญก็เข้าบ้านลุงเจริญก็ ชิดซ้ายไม่ได้ขึ้นสะพานพระราม5นะครับ นี่ถนนโล่งถ้ามันโล่งอย่างนี้ตลอดก็ดีเนาะ แต่ช่วงงานยุ่งๆงานเยอะๆเศรษฐกิจดีๆมันก็รถติดอยู่ครับติดเช้าเย็นประมาณนี้นะครับช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนี่ป้ายบอกทางครับ ตรงไปพระราม5ท้องฟ้าสวยบรรยากาศสวยครับลุงเจริญชอบขับรถตามข้างทางนะครับชอบขับรถมองดูข้างทาง เวลาได้ขับรถไปต่างจังหวัดไปที่ไหนเดินทางไปนู่นไปนี่จะมีความสุขมาก เชื่อหรือเปล่าลุงเจริญยังไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าเลยนะ ชอบขับรถนะครับมันมีความสุขครับ อันนี้ออกซ้ายนะครับถ้าเราไม่ออกซ้ายเราขึ้นไปก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ตรงไปวงเวียนพระราม5 อันนี้ชิดซ้าย อันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสะพานพระราม7นะครับ ออกถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับเลี้ยวซ้ายตรงไป นู่นนะออกสามแยกไฟฉายอะไรนู่นนะครับ ออกนู่นนะครับทะลุกาญจนาเหมือนเดิมครับ อันนี้ใต้สะพานนะครับ นี่ก็เลี้ยวขวาไปจังหวัดนนท์นะครับ เลี้ยวขวาไปจังหวัดนนท์ในมุมข้างซ้ายมือถ้าข้ามไปก็จะเป็นวัดนครอินทร์นะครับ วัดนครอินทร์แล้วก็เป็นชุมชนคน ชุมชนเขาเรียกว่าชุมชนนครอินทร์นะครับชุมชน นี่ก็รอรถอยู่นะครับ